วันนี้อิงมารีวิวคีย์บอร์ดรุ่นใหม่จากแบรนด์งูเขียวที่หลายๆคนชอบกันอยู่แล้วนะครับ แบรนด์ Razer นั่นเองนะครับ ตัวนี้คือ Razer Ornata V2 หรือว่า V2 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นรุ่นใหม่นะครับ อย่าไปจำสลับกับ Ornata Chroma ที่มีขายในตลาดตอนนี้นะครับ สิ่งที่ตัวนี้อัปเกรดขึ้นมานะครับก็มีหลายอย่างนะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วมันก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ หลักๆแล้วมันคือ Mecha Membrane Gaming Keyboard
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ไอ้ Mecha Membrane Gaming Keyboard มันคืออะไรนะครับเอ้ย ปกติคีย์บอร์ดหลักๆ แล้วมันมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือ Mechanical Keyboard ก็คือพวกคีย์บอร์ด gaming ราคาสูงที่ใช้ Key Switch Cherry MX หรือว่าของ Razer เองก็เป็น Razer Opto Mechanical เขาก็มีมาเหมือนกันนะครับ ส่วนคีย์บอร์ดที่ราคาถูกๆหน่อยเนี่ยเขาจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าปุ่มยางหรือว่า Membrane Keyboard นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไอ Ornata V2 ตัวนี้มันเป็นเหมือนลูกครึ่งนะครับ ลูกครึ่งระหว่าง Mechanical Keyboard และก็คีย์บอร์ดปุ่มยาง พื้นฐานของไอ Ornata V2 เนี่ยมันก็ยังคงเป็นปุ่มยางอยู่นะครับ เป็น membrane อยู่แต่เพียงแค่ Razer เขาใส่กลไกขึ้นมาด้านบน เพื่อให้ feeling ในการใช้งานเนี่ยมันดีขึ้นกว่าปุ่มยางทั่วๆไปเท่านั้นเอง ซึ่งจากที่ผมลองใช้มาสักพักนึงเนี่ยรู้สึกได้ว่าตัวนี้มันก็เป็น feeling ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ กลับมาที่เรื่องหน้าตากันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Razer นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขาเป็นแบรนด์ที่อยู่ในระดับ High End วัสดุอะไรต่างๆ มันก็ต้องดีกว่า Gaming Keyboard ทั่วๆไปในตลาดนะครับ มันดูดีกว่า Mechanical Keyboard ของหลายๆ แบรนด์ด้วยซ้ำนะครับ สิ่งที่แตกต่างกับตัว Ornata ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนไอ้นี้เลยนะฮะที่เป็น Media Control Key ทั้งหลายเนี่ยตัวนี้จะเป็น Mecha Membrane 3 ปุ่ม แล้วก็จะมี Volume Knob ขึ้นมา 1 ปุ่มนะครับ ไอ้ Volume Knob เนี่ยผมชอบมาก เป็นวิธีดีที่สุดในการเร่งเสียงหรือว่าหรี่เสียงแล้วนะครับ คุณแค่ปรับขึ้นปรับลง สไลด์ขึ้นสไลด์ลง หรือว่ากดลงไปก็จะเป็นการ mute และ unmute ส่วน Layout อื่นๆเนี่ยมันก็ยังคงเป็นแบบ 104 ปุ่มมาตรฐานนะครับ ไม่ต้องปรับตัวเมื่อมาจากคีย์บอร์ดธรรมดาเลย ดีไซน์ตัว Keycaps แล้วก็การส่องไฟเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะฮะ Keycaps ก็เป็นพลาสติก ABS มาตรฐานนะครับ มีการทำสีมาแล้วก็ยิง laser etch ให้ออกมาเป็นฟอนต์นะครับ แต่ตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันยังไม่ใช่ฟอนต์ไทยนะ ผมเชื่อว่าตอนขายจริงต้องมีฟอนต์ไทยนะครับ ไม่งั้นไม่น่าจะขายได้นะฮะ แล้วก็ใต้ตัว Keycap เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีไฟ RGB ที่สวยงามนะครับ เพราะว่าไอ้ plate ด้านล่างเนี่ยมันเป็นพลาสติกสีขาวนะครับ เวลาตัวไฟ RGB LED มันส่องสะท้อน มันก็จะดูสว่างอย่างที่เห็นตรงนี้ แต่ถ้าคุณมองในแง่ด้านข้างเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันไม่เหมือนกับ Mechanical Keyboard ทีเดียว เป็นปุ่มบางๆ คล้ายๆกับปุ่มคีย์บอร์ดปุ่มยางนั่นแหละ มามองจุดที่คนน่าสนใจมากที่สุดนะครับก็คือสวิตช์แล้วก็ปุ่มของเขานะครับเดี๋ยวผมถอดมาให้ดูเลยนะครับตัวนี้ไม่มี keycap puller นะไม่จำเป็นต้องใช้นะครับคุณแค่เอาเล็บคุณดึงขึ้นมาก็ได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบให้คุณเปลี่ยนปุ่มอยู่แล้วนะครับอย่างที่เห็นเลยว่าไอ้ stem หรือว่าก้านของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ก้านตัวบวกเหมือนกับพวก Cherry MX นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ไม่สามารถเปลี่ยนปุ่มได้อย่างแน่นอนนะครับยกเว้นว่าคุณจะเอาปุ่มของไอ Ornata V2 ตัวอื่นมาใส่โอเคอย่างเงี้ยได้ฮะแต่ก็คงจะไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องทำอย่างนั้นใช่ไหมเพราะว่ามันก็ไม่สามารถแต่งอะไรเพิ่มเติมได้อยู่แล้วนะครับอย่างที่เห็นเลยว่า stem ของเขาเนี่ยมันเป็นพลาสติกแล้วก็จะมีแง่งยื่นออกมานะครับในขณะที่บริเวณตัว body เนี่ยเขาก็จะมีแง่งที่เป็นโลหะนะครับเวลาคุณกดใช้งานเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าไอ้พลาสติกกับโลหะเนี่ยมันกระทบกันให้ feeling คล้ายๆ clicky เหมือน Cherry MX Blue ลองฟังเสียงนะ แต่ถ้าคุณมองข้ามไอ้ตรงนี้ไปนะครับ มันก็คือปุ่มยางเลยดีนั่นแหละคุณมองลงไปเห็นไหมเนี่ย rubber dome มันโผล่หรามาเลย feeling การใช้งานเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงนะครับ ตอบไปตรงๆเลยนะฮะ กดครึ่งบนรู้สึกเหมือน mechanical keyboard พอกดผ่านในจุดที่มันคลิกแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนปุ่มยาง ส่วนน้ำหนักการพิมพ์ต่างๆเนี่ยผมถือว่ามันทำได้ดีเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่นุ่มเกินไป แถมด้วยความที่เขาเป็นปุ่มยางด้านล่างมันเลยนุ่ม เวลาคุณพิมพ์เยอะๆ หรือว่า double tap แรงๆเนี่ยก็จะไม่รู้สึกเมื่อยที่บริเวณปลายนิ้วด้วย แล้วข้อเสียหลักๆของสวิตช์ไอ้แบบนี้มันคืออะไรนะครับ จากที่ผมลองใช้งานมานะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่นิ่งเท่าที่ควรนะครับ อย่างแรกถ้าคุณเอามือไปวางบน keycap แล้วก็โยกเนี่ยจะรู้สึกว่ามันโยกซ้ายโยกขวาได้มากกว่าปุ่มของ Mechanical Keyboard ทั่วๆไปอยู่มากเลยนะครับ แล้วก็ consistency หรือว่าความเท่าเทียมกันของทุกปุ่มเนี่ยตัวนี้ยังไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าระดับการ clicky ของแต่ละปุ่มเนี่ยมันไม่เท่ากันอย่างตัว L กับตัว K เฮ้ยทำไมตัว L รู้สึกมันคลิกแรงกว่าตัว K วะอะไรอย่างนี้พูดง่ายๆผมว่ามันยังไม่ค่อยเสถียรนะ เรื่องสวิตช์หรือว่า feeling การพิมพ์เนี่ยอย่าเชื่อผมมากนะครับ ผมแนะนำว่าคุณไปลองใช้เองดีกว่านะครับ ผมไม่ชอบคุณอาจจะชอบก็ได้นะครับ แต่สาเหตุที่ผมไม่ชอบตรงนี้ก็เพราะว่าคีย์บอร์ดที่ผมสัมผัสมาส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็น mechanical แท้ๆนะครับ พอมาเจอไอ้แบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าโอเคมัน downgrade ลงมาบ้างนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ปุ่มยางมาตลอด คุณมาลองใช้แบบนี้ก็แน่นอนว่ามันอัปเกรดขึ้นมาเยอะ ดีไซน์ด้านล่างเนี่ยตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันมีพลาสติกที่เป็นแบบออกหนาๆนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาจับคุณก็จะรู้ว่าเออคีย์บอร์ดตัวนี้มันไม่ใช่คีย์บอร์ดราคาถูกนะครับ วัสดุดีนะฮะ การจัดสายไฟถึงแม้มันจะไม่ใช่สายถอดได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้สายที่ให้มามันก็เป็นสายถักที่ยาวพอสมควรแล้วนะครับ ซึ่งคุณสามารถเอาสายออกได้ 3 จุดนะครับ ตรงกลางก็ได้ หรือว่าถ้าคุณอยากจะอ้อมไปฝั่งซ้าย ฝั่งขวาคุณก็ร้อยมันไปตามช่องนี้เท่านั้นเอง การปรับระดับและความชันของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ปรับได้ 3 แบบนะครับ อันแรกก็คือไม่ได้ปรับอะไรก็จะเรียบๆอย่างนี้นะครับ แต่ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยตัวนี้มันก็มีความชันอยู่เล็กน้อยอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคุณว่ามันชันไม่พอคุณก็ปรับได้อีก 2 ระดับนะครับ ครึ่งหรือว่าปรับแบบชันสุดก็ได้ และในกล่องนะครับก็มี wrist rest หรือว่าแผ่นรองข้อมือให้มานะครับวัสดุโดยรวมเนี่ยเป็นพลาสติกแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นฟองน้ำนุ่มๆเลยนะครับ เวลาใช้งานคุณก็วางไปตรงนี้มันจะดูดเป็นแม่เหล็ก พอดูดติดแล้วคุณก็เลื่อนยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเวลาใช้งานมันจะเลื่อนไปไหนมาไหนนะครับ แต่ว่าจาก texture แบบนี้โอเค มันนุ่มก็จริง มันสบายข้อมือก็จริงนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นในห้องที่มันไม่ได้เปิดแอร์หรือว่ามือคุณมีเหงื่อเนี่ย ไอตัวนี้รู้สึกว่ามันเหนอะหนะน่ารำคาญเหมือนกัน ส่วนตัวซอฟต์แวร์นะครับที่เขาใช้ควบคุมเนี่ยมันก็อยู่ใน Ecosystem ของแบรนด์ Razer เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ Razer Synapse นั่นเองนะครับ ในนี้คุณสามารถตั้งมาโครตั้งรายละเอียดต่างๆ หรือว่าปรับไฟ RGB ได้หลากหลายได้ละเอียดไม่แพ้กับคีย์บอร์ดพวกรุ่นพี่ต่างๆเลย สรุปกันเลยนะครับ feeling การใช้งานตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เรื่องฟีเจอร์ต่างๆ เราไม่ขอพูดถึงเพราะว่า Razer ส่วนใหญ่ Ecosystem เขาทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ feeling การกดเองนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนมาจากปุ่มยางบอกกันเลยว่าตัวนี้มันดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ถ้าคีย์บอร์ดตัวที่แล้วของคุณมันเป็น Mechanical Keyboard แท้ๆ ใช้สวิตช์ Cherry MX หรือแม้กระทั่งสวิตช์ของแบรนด์ Razer เองก็ต้องมาลองนะครับ บางคนอาจจะชอบ แต่ว่าบางคนอาจจะมองว่าเป็นการ downgrade ก็ได้นะครับ ทีนี้เรื่องราคานะครับ ในประเทศไทยผมยังไม่แน่ใจ เพราะว่าณเวลาที่ผมถ่ายเนี่ยยังไม่มีออกมาราคาตัว Ornata Chroma หรือ V1 ก็ลองไป search กันดูนะครับ น่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะฮะ ราคาเปิดตัวเมืองนอกเนี่ย 99 เหรียญ 99 เหรียญนี่ผมเตรียมกลมว่าประมาณ 3,000 บาทละกันนะครับ ซึ่ง 3,000 บาทเนี่ย ถ้าคุณไม่เน้นแบรนด์เนี่ย คุณไปมองแบรนด์ที่มันไม่ high-end ไม่ได้แฟชั่นเหมือนของแบรนด์ Razer ตัวนี้ คุณได้ Mechanical Keyboard แท้ๆไปแล้วนะครับ บางยี่ห้อนี่เป็น Cherry MX ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่างานประกอบต่างๆ ก็อาจจะยังสู้ตัวนี้ไม่ได้ แล้วถ้าอยากได้แบรนด์ Razer อยากเป็นสาวกงูเขียว 100% เลยล่ะ ผมว่าตัว Black Widow ที่เป็น Mechanical แท้ๆหรือว่า Huntsman ที่เป็น Opto Mechanical ให้ feeling ที่ดีกว่านี้นะครับ แน่นอนว่าราคาแพงกว่าจริง แต่ผมมองว่าเก็บเงินเพิ่มอีกนิดไปเอา 2 ตัวนั้นอาจจะรู้สึกว่าคุ้มกว่า